ยังไงคะสำหรับวันนี้การ casting น้องๆหน้าใหม่ บ้าง
ครับผมวันนี้เป็นการ casting นะครับผมของซีรีส์ทฤษฎีสีชมพูครับซึ่งวันนี้ก็เรียกว่า GAP The Series เราตามหาแบบว่าตัวสำคัญต่างๆเนาะในซีรีส์กันมาอย่างเนิ่นนานนะครับผมในเรื่องวันนี้ก็เราได้ 20 คนสุดท้าย ที่เดี๋ยวเราจะไปแบบว่าดูแบบเวิร์กช็อปกันอีกทีนึงในเรื่องของ acting หรืออะไรต่างๆครับผมซึ่งหลายๆคนวันนี้อาจจะเห็นว่า เป็นซีรีส์เรื่องการแสดงทำไมถามถึงทัศนคติต่างๆด้วย หรือว่าความสามารถพิเศษด้วยจริงๆที่ถามเรื่องทัศนคติด้วยครับเพราะว่าเกิดจากโจทย์ของเราเลยครับว่าเราเนี่ยอยากสร้างสรรค์สังคมในเรื่องของความเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยเราเลยอยากถามน้องๆในจบปัญหาเกี่ยวกับความเท่าเทียมในเรื่องของ LGBTQ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีทิศทางที่จะพร้อมที่จะแบบว่าจับมือกับเราเดินไปเพื่อผลักดันในเรื่องของความเท่าเทียม หรือว่าของเรื่องของ LGBTQ ไปกับพวกเราหรือเปล่าประมาณนั้นครับ
เห็นอะไรในความเป็นแบบผู้หญิงเนาะแล้วก็เลยเราอยากทำซีรีส์ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของหญิงและหญิงมาเลย
ครับ อย่างที่บอกครับจริงๆผมอยากผลักดันความเท่าเทียมหลายคนอาจจะเห็นผมทำซีรีส์เรื่องแรกไปแล้วเป็นเกี่ยวกับชายชายเนาะที่เป็นซีรีส์วายแอบหลงรักครับซึ่งก็เราอยากผลักดันไม่ใช่แค่เพียงแบบว่าเพียงแบบแค่เพียงชายชายหญิงหญิงแต่ผมอยากผลักดันทั้ง LGBTQ เลยให้ในเรื่องของความเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นสมรสแบบความเท่าเทียมทางด้านการสมรสหรือว่าสิทธิ์ต่างๆในชีวิตประจำวันผมอยากผลักดันตรงเนี้ยให้เกิดแบบความเท่าเทียมกันมากที่สุดในชีวิตประจำวันครับ
ที่ผ่านมาที่เราเห็นแบบผู้หญิง
ครับ
ในซีรีส์ต่างๆมันอาจจะไม่ได้เป็นบทเด่นหรือว่า เรียกว่าอาจจะเป็นเหมือนกับ ผิดบาปอะไรเงี้ย แบบนั้นมากกว่าหรือเปล่าแล้วอันเนี้ยมันจะออกมาในรูปแบบไหน
จริงๆในรูปแบบนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องครับเหมือนทุกตัวละครไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ปกติก็ตามที่หลายๆคนบอกว่าเป็นซีรีส์แบบว่าชายหญิง หรือว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงทุกเรื่องราวนะครับผมว่าทุกบุคคลมีเรื่องเล่าอ่ะเหมือนกับวันเนี้ยเรามาเล่าเรื่องในตัวชีวิตของเราตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันแต่ละคนมีเรื่องเล่าครับแต่ว่าในเรื่องของในทางแบบว่าที่ผมบอกว่าในเรื่องของทางเพศในทาง LGBTQ มันเป็นข้อรสนิยมครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เป็นการผลักดันในเรื่องความเท่าเทียมซึ่งซีรีส์ตรงเนี้ยก็ตัวเนื้อเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีความสนุกของมันที่ก็เหมือนกับซีรีส์ปกติครับแต่ก็จะมีสอดแทรกต่างๆ เข้าไปในการสร้างสรรค์สังคมที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นในความเท่าเทียมกันครับ
มองตลาดตรงนี้ด้วยไหมคะเพราะว่านิยายแบบยูริอ่ะมันเป็นที่นิยมมานานแล้วแต่ว่าตัวซีรีส์ที่เห็นคนแสดงไม่ค่อยมีไม่มีเลย
จริงๆ ผมมองเรื่องการผลักดันซีรีส์เราอะครับผมมีประสบการณ์จากซีรีส์วายเองว่าเราสามารถผลักดันซีรีส์เนี่ยไปต่างประเทศได้ ผมเลยรู้สึกว่าอยากให้ชาวโลกครับได้เห็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีซีรีส์ดีๆ มีงานคุณภาพ แล้วก็มีซีรีส์ที่จะผลักดันอะไรหลายๆอย่างที่จะสร้างสรรค์สังคมให้มันดีขึ้นครับ
ขอย้อนไปถึงการ casting เมื่อกี้นิดนึงเนาะกรรมการแต่ละท่านมีเกณฑ์การตัดสินการเลือกน้องๆแต่ละคนยังไงบ้างคะ
ครับ พี่เชนก่อนเลย
ครับอย่างตัวผมนะฮะผมก็จะมองเรื่องของการทัศนคติมาเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่า เรื่องของเรื่องการแสดงครับเรามองสามารถว่าน้องน้องแต่ละคนฮะสามารถพัฒนาตัวเองได้เพราะเรามีคอร์สมีคลาส acting ต่างๆเนี้ยที่จะพัฒนาตัว น้องแต่ละคนอยู่แล้วครับแต่ทีนี้เราอยากจะเห็นทัศนคติมากกว่าฮะว่าเป็นยังไงบ้างสามารถที่จะ ไปใน direction เดียวกันไหมกับในการที่เราจะผลักดันตรงนี้ครับผม
ได้ครับทางฝั่งโน้นไหมเบกกี้ก่อนก็ได้
อย่างฟรีนกับเบกกี้อะคะมีเกณฑ์ในการคัดเลือกยังไงบ้าง
จริงๆฟินดู เหมือนคล้ายๆพี่เชนว่าเพราะว่าพวกเราทุกคนนะคะผลักดันเรื่อง
ความเท่าเทียม
ใช่ความเท่าเทียมกันอยู่แล้วก็อยากให้คนที่มาร่วมงานด้วยกันนะคะจะคิดเหมือนกันเดินไปในทางเดียวกันนอกจากจะเลือกทัศนคติแล้วก็ยังมีในส่วนของ การ acting ใดๆตรงกับ character ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวหลังจาก20คนนี้ก็เดี๋ยวจะต้องไปคัดกันอีกค่ะ
ใครเป็นคนคิดคำถามอะคะคำถามที่เอามาถามน้อง
อ๋อ <laughs> คำถาม
คำถามใช่ไหมครับจริงๆเรามีทีมครับ
มีทีม
ใช
ใช่มีทีมที่
งาน
่
เราแบบมีการประชุมกันว่าอยากให้คำถามมันเป็นในเชิงที่แบบว่าให้ตอบโจทย์ในเรื่องปัญหาของ LGBTQ จริงๆคือจริงๆนะครับวันนี้เราไลฟ์กันด้วยเราในการเราสอดแทรกกันเป็นเรียกว่าเป็นกิมมิคเอาไว้ครับว่าเราไม่ได้อยากสอดแทรกแค่เพียงว่าอันนี้เป็นการ cast ซีรีส์นะแต่เราอยากจะสอดแทรกเข้าไปว่านี่คือตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ casting เลยอะเราเกิดจากการที่ทุกคนมี attitude เดียวกันและเป็น attitude ที่พร้อมที่จะเดินหน้ากันในเรื่องการผลักดันในความเท่าเทียมไปด้วยกัน ตามนั้นครับ
แผนที่จะทำเรื่องนี้จริงๆเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มช่วงประมาณต้นปีแล้วเนาะประมาณกลางปีได้ตัวแบบประมาณต้นปีถึงกลางปีได้คุยกันครับว่าเราทำตอนนั้นทำซีรีส์แอบหลงรักอยู่รู้สึกว่าเราเริ่มคุยกันว่าอยากจะทำซีรีส์ที่เป็นแบบว่าผลักดันในทางของหญิงๆด้วยที่เป็นยูริก็เลยมีการคุยกันกับพี่เชนเนี่ยแหละครับว่าเราอยากทำกันเราก็เริ่มตามหานิยายที่รู้สึกว่านิยายนี้เป็นนิยายที่ใช่ที่เราอยากจะเอามานำเสนอในเรื่องราวของคนสองคนเนี้ยใช่ครับจนเกิดมาเป็นซีรีส์ทฤษฎีสีชมพูขึ้นครับ
ต้นปี
ทำไมเรื่องนี้ถึงใช่สำหรับเรา
มันเป็นมุมมองตามคำว่า Gap เลยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าเชนเลือกมาเรื่องนี้ฮะมันพูดถึงแกปความเป็นระยะห่างช่องว่างเนี้ยครับ
ใช่ ใช่ครับ
เราก็เลยมองเห็นถึง การที่ช่องว่างตรงนี้เราสามารถนำเสนอเรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวกับช่องว่างตรงนี้ได้
ใช่ครับ
แล้วในตัวเนื้อเรื่องมันฮะเราสามารถสอดแทรกทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการจะผลักดันออกไปได้เลยฮะเช่น
ใช่ครับ
การใช้ความรุนแรงกับเพศหญิง การสมรสเท่าเทียม การรักหญิงรักหญิงไม่ใช่เรื่องผิดอย่างเงี้ยครับการที่ ชนชั้นวรรณะอะไรเงี้ยครับมันอยู่ในเรื่องนี้เลยอะครับ
ครับ มันใส่การสร้างสรรค์สังคมไปได้ดีมากเลยครับเราเลยรู้สึกว่าเราจะสร้างสรรค์สังคมในรูปแบบที่แบบว่าเราเชื่อว่าที่เราอยากใฝ่ฝันแล้วเราอยากให้มันเป็นแล้วอยากให้คนเชื่อไปกับเราเรื่องนี้มันเล่าทุกอย่างไปหมดแล้วก็เลยอยากจะทำซีรีส์ทฤษฎีสีชมพูเนี่ยออกมาในรูปแบบของซีรีส์ที่เป็น Gap The Series ครับ
อืม
20 คนนี้ตรงใจเราเลยไหม
อะไรนะครับ
20 คนที่คัดมา
คนเนี้ยวาง character ใดๆไว้
พอสมควรครับหลายๆคนตรงกับ character เมื่อกี้ตอนเข้าไปก็มานั่งคุยกันอยู่เลยว่าแบบว่าเอ้ยเราได้ตัวละครหลายตัวละครที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้แบบเนี้ยแต่เราก็แบบเอ๊ะจะไปหาจากไหน คือวันนี้หลายๆคนครับก็ตรงใจว่านะเราได้ตัวละครนี้แล้วรวมถึงแบบว่าตัวละครที่เขาจะเล่าเรื่องต่างๆ ที่มีความที่แบบว่าหายากอ่ะถ้าจะได้แบบนี้อะไรเงี้ยครับใช่
เบกกี้เตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
กับ
กับการที่จะ
กับการ จะมีเรื่องนี้เราต้องแบบ
แล้วเราต้องเป็นตัว
เป็นนักแสดงนำ
นักแสดงนำคู่กันด้วย
อ๋อ ก็อ่านนิยายค่ะ สิ่งแรกเลยคืออ่านนิยายความเข้าใจกับ character ที่จะได้เล่น แล้วก็ การเข้าใจว่าน้องม่อนเป็นยังไง แล้วก็ ว่าอยู่กับคุณสามเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างฟรีนะคะเตรียมตัว
อ๋อของฟรีนตอนนี้อ่านนิยายซ้ำ <laughs> หลายรอบมากค่ะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการเขียนบทเนาะ
อืมใช่ครับ
ใช่ค่ะก็มีอ่านนิยายทำความเข้าใจกับ character ค่ะหลักๆคือตอนนี้ก็อ่านนิยายให้เข้าใจ รวมๆว่าภาพรวมของซีรีส์เป็นยังไงมากกว่าใช่ค่ะ
จะได้ชมกันเมื่อไหร่คะคาดว่า
จะได้ชมเมื่อไหร่
น่าจะเร็วๆนี้ครับ
ปลายปี
ปีปลายปีหน้าน่าจะได้ดูแน่นอนเนาะใช่ครับ
ก็น่าจะเริ่มเปิดกล้องกันประมาณปีหน้า
ต้นปีหน้าเปิดเลยครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ในเรื่องของบทเราเสร็จพอสมควรแล้ว พอได้ตัวละครน้องๆมาเราก็จะเริ่มเวิร์กช็อปคลาสการแสดงการรวมถึงตอนนี้ pre-production เราก็เริ่มทำกันไปพอสมควรแล้วครับ อ่า
ฝากแล้วกันค่ะให้ติดตามเนาะฝากติดตาม
ฝากติดตาม
อะไรคุณปีนไหม กดเลยกดเลยซี
ได้ค่ะ ก็ฝากซีรีส์ GAP The Series ด้วยนะคะฝากคุณสามฝากน้องม่อนนะคะแล้วก็ฝากทีมงานนักแสดงทุกๆคนนะคะแล้วก็เรื่อง casting ด้วยค่ะ ว่าหวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะคะ
ครับ
ฝาก GAP The Series นะคะ ทุกคนตั้งใจมากนะคะ แล้วก็เราจะทำให้เต็มที่ฝากคุณสามฝากน้องน้องม่อน แล้วก็ฝากทุกคนทุก other character ที่มีค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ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 
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ